เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันอัปเดต ของเกม Point Blank นะครับซึ่งเป็นวันที่ Battle Pass ตัวใหม่จะเข้านะครับซึ่ง Battle Pass ตัวใหม่เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วผมก็จะไม่ได้รีวิวซ้ำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับตัว snipe ที่มีการปรับ damage ใหม่แล้วก็ปรับ status ใหม่นะครับซึ่ง มีปืนที่น่าสนใจด้วยกันอยู่3กระบอกเลยนะครับแต่ว่าปรับทั้งหมดเนี่ย5กระบอกนะครับผมก็จะมี snipe ไม้ Dragunov PSG1 แล้วก็ snipe DSR-1 นะครับผมแล้วก็ snipe Kar98 นะครับผมเนาะ snipe ที่มีการปรับ damage เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่3กระบอกนะครับ กระบอกแรกเนี่ยคือ DSR-1 นะครับ DSR-1 เนี่ย damage เดิมอยู่ที่98หน่วยนะครับปรับ damage ใหม่ขึ้นมาเป็น166หน่วยนะครับ ส่วน snipe กระบอกที่2จะเป็น Kar นะครับเป็น snipe Kar ธรรมดาเลยครับที่ เดิมทีเนี่ย damage จะอยู่ที่90หน่วยนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาเป็น110หน่วยนะครับนัดเดียวเดี้ยงครับผมนัดเดียวเดี้ยงการันตีด้วยตัว damage นัดเดียวเดี้ยงนะครับถือว่า เป็นการปรับ damage ใหม่เพิ่มทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ได้จำเจกับ snipe กระบอกใดกระบอกหนึ่งทำให้เกมมันไม่ได้แบบจำเจอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ GM มีการปรับนะครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับสำหรับการที่ GM ปรับนะครับเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ ไหนๆจะปรับแล้วก็ปรับอย่างอื่นด้วยนะไม่ใช่ปรับแค่ snipe อย่างเดียวคิดว่าในอนาคตน่าจะมีการปรับ status ปืนอื่นด้วยเช่นปืนไรเฟิลจู่โจมปืน กลเบาอะไรอย่างเงี้ยปรับให้มันมี damage ให้มันมี stat ที่มันเพิ่มมากขึ้นทำให้สามารถสู้ปืนยุคใหม่ๆได้แต่อาจจะไม่ได้ล้ำหน้ากันขนาดนั้นนะครับผมเนาะกระบอกที่3นะครับจะเป็น snipe ไม้นะครับผม snipe ไม้ของเรานะครับผมเนาะนั่นก็คือ SSG 69 นะครับซึ่งตัว damage ตัวก่อนเนี่ยจะอยู่ที่76หน่วยนะครับซึ่งณตอนนี้ damage ปรับขึ้นมาเป็น90หน่วยนะครับโอ้ยถือว่าแจ๋วเลยนะ90หน่วยนี่คือไอ้ชิเกือบตายอ่ะ <laughs> ไอสัตว์90หน่วยนี่เกือบตายเลยนะเพื่อน ถือว่าเป็น snipe ไม้นะครับก็ snipe ไม้ก็มีหลายกระบอกอยู่นะครับผมเนาะก็มีแบบธรรมดามีพันผ้าก็เอาไปเล่นขำๆก็ได้นะครับสำหรับ snipe ไม้นะครับผม damage 90หน่วยก็ไปใส่ item เพิ่ม damage เอาเองเพิ่มหัวกระสุนเพิ่มหน้ากากใส่ฉายา snipe ก็จะทำให้ damage มันแรงขึ้นนะครับซึ่งวันเนี้ย เรา ผมลืมไปขอโทษ ลืมกระบอกอื่นลืมกระบอกอื่น <laughs> ดาคุนอฟของเราเนี่ยครับมีการปรับอัตราการลั่นกระสุนนะครับเดิมทีเนี่ยอัตราการลั่นกระสุนจะอยู่ที่39หน่วยนะครับตอนนี้อัตราการลั่นกระสุนเพิ่มมาเป็น47หน่วยนะครับผมเนาะดาคุนอฟมีการปรับเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนนะครับจากเดิมที่ลั่นช้าให้เป็นลั่นเร็วขึ้นอีกหนึ่งกระบอกก็คือ PSG1 นะครับที่มีการปรับอัตราการลั่นกระสุนเพิ่มขึ้นมาเหมือนตัวดาคุนอฟเหมือนกันนะครับเดิมทีเนี่ยจะ39หน่วยนะครับเพิ่มมาเป็น50หน่วยนะครับผมโอ้โห จะยิงเร็วขึ้นนะครับผมยิงเร็วขึ้นยิงเร็วขึ้นแต่ไอเรื่องความแม่นไปวัดกันเอาเอง <laughs> ว่ามันจะแม่นไหมนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะเล่นด้วยกันอยู่3กระบอกนะครับผมก็จะเล่นเนี่ย DSR-1 แล้วก็จะเล่นสไนคาแล้วก็จะเล่นสไนไม้นะครับส่วนดาคูนอฟกับ PXG1 นี่ผมขอไม่เล่นนะครับผมเพราะว่า มันผมมองว่า2กระบอกนี้เฉยๆสำหรับผมเราไปเน้นจุดหลัก3กระบอกดีกว่านะก็คือ DSR-1 คาแล้วก็สไนไม้นะครับเราจะเล่น3กระบอกนี้นะครับโดย1ตา ทุกครั้งที่ตายก็จะเปลี่ยนเป็น1กระบอกนะครับจะได้ไม่จำเจเนาะโอเคส่วน item กูมีไหมเพื่อน <laughs> ใส่เพิ่ม damage สักหน่อยไม่ใส่สิเราต้องไม่ใส่สิเราต้องไม่ใส่เพราะว่าจะได้เห็นตัว damage ของมันเนาะ ฉายา snipe ผมไม่ได้ใส่นะครับ คือจะได้ให้เห็นว่าตัว เขาเรียกอะไรนะ จะได้ให้เห็นเรื่องของ damage ว่ามีการปรับ damage แล้วมันเป็นยังไงซึ่งฉายาผมจะใส่ก็เป็นฉายามีดกับฉายาพกละกันเพื่อความแม่นยำไป นะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่าครับผมไป โอเคครับตอนนี้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่อยู่กับปืน DHR1 ครับ เชียยิงไม่โดนว่ะ damage มันปรับแล้วก็จริงนะแต่ว่า ฝีมือผมยังกากเดิมเพื่อน อย่าบังอย่าบัง โอเคตาย กดตัว B นะครับจะเป็นการสลับ magazine นะครับนี่คือความสามารถอย่างหนึ่งของปืน DSR-1 นะครับซึ่งตัวปืนจะมี magazine ด้วยกันอยู่2แม็กนะครับผมก็ถ้าเป็นตัวดั้งเดิมเนี่ย5นัดใช่ไหมก็เท่ากับมี10นัดโอเคต่อมาเป็นคานะครับผม อันนี้คา damage 100ติการเล่น snipe กากเหมือนเดิมนะครับ โอเคได้อยู่2ตัว เดี๋ยวตาต่อไปก็เป็น snipe ไม้นะครับ <laughs> 1ตาต่อ1กระบอกนะครับผม จะได้เขาเรียกอะไรจะได้เล่นกันครบทุกปืนนะครับผมเนาะ แต่ อะไรนะ PSG1 กับ Dragunov คงไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่า มันปรับแค่อัตราการลั่นกระสุนเนาะ damage ทุกอย่างยังคงเดิมเพราะว่ามันได้รับการปรับจากซีรีส์เลกาโมไปละ โว้ยโน เฮ้ยกระสุนเพิ่มกับกระสุนเพิ่มด้วยเหรอเฮ้ย พันผ้าเพิ่งสังเกตไอ้เชี่ยกระสุนเพิ่ม8นัดโอ้โหแจ๋วเลย ต้องอย่างนี้สิ ปกติปืนถาวรเขาไม่เพิ่มกระสุนนะอันนี้เพิ่มกระสุนครับมาเป็น8นัดจาก5เป็น8ถือว่าแจ๋วเลยครับผม โอ้ยน่ารักอะ GM อะ GM น่ารักมากเลย บาเลต บาเลตไม่สู้เราบอกก่อนถอย ไอเทมเปียกกระสุนผมหมดแล้วยังไม่ได้เติม <laughs> แต่เดี๋ยวตายไปสิแสดงว่าเลือดน้อยแสดงว่าเลือดน้อย ร้อย เดี๋ยวกระสุนเป็นไงเท่ป่ะ มันมี2 magazine ด้วยทนายเนี่ยเท่เท่เท่ ทนายโคตรสมัยก่อนเลยนะ อยู่ไหนอยู่ไหนออกมา 166 หน่วยนัดเดียวไม่ตายก็ให้มันรู้กันไปไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตหมดเลย เรียบร้อยไปสิ เอาระเบิดไปเอ้ย ไม่ใช่ โคตรพ่อโคตรแม่ระเบิดเพื่อน เป็นไง อุ้ยไม่ทัน
Blue team win.
ด่านนี้น่าจะเหมาะกับสไนอยู่ผมเลยเลือกมา เกิดย่างเกิดย่าง รอเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนแบบสลับแม็กนะเราไม่ได้กดแบบเปลี่ยนแบบตัว R นะเราใช้ความสามารถตัวปืนนะ ถ้ากับว่าเราจะมีกระสุนทั้งหมด16 นัดต่อ1 magazine โอ้โดนอยู่
Chain killer.
นัดเดียวตายครับสไลด์ลูกนี้ มันยิงยากนะ โดน
Triple kill. Headshot.
หัวแตกไปสิ2 ตัวจัดไป จากสไลด์ไม้ไหมสมัยรู้จักสไลด์พันผ้าไหม ได้ปรับ damage ใหม่ด้วยนะ damage 90 หน่วยนะ
Triple kill.
อะไรเลยหนู เรียบร้อยสิ เรียบร้อย เรียบร้อย ห้องสไนมันไม่ค่อยมีนะไม่มีใครเล่นสไนน่าจะเล่นกลกันอยู่ รอ ระยะไกลสู้ DSR ไม่ได้หรอกเว้ย แล้ว DSR ของเรานั้นปรับ damage ใหม่ <laughs> damage กู160 กว่าหน่วยไปเพื่อน ตัวยากอุ้ยแตก จากคาไหมหนู คาบ้านอะ <laughs> ตอนในคาตอนนี้ก็ได้ปรับ damage นะ ออกมาออกมา เล็งอยู่ ร้อย ร้อยสิครับมาตรงๆนี้ก็เสร็จ ดีนะสไนพันผ้าผมเขาปรับกระสุนเป็น8นัดนะ damage 90หน่วยครับ ตายเราก็จะเล่นสลับไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะแต่เราจะเล่นแค่3กระบอกเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ได้เล่นครบ5กระบอกนะ แต่คุณน็อตกับ PSG1 ผมงดไม่เล่นนะครับเพราะว่า damage เท่าเดิมนะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่มเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนเนาะให้มันยิงเร็วขึ้นนะทั้ง PSG1 ทั้งดาคุณอฟเลยไปเล่นกันได้นะครับ ตายสิ โอ้ DSR-1 นี่มัน แรงจริงเลย ยิงไม่โดน ร้อยสิครับ ร้อย โอ้โหแตก มาต่อมาเจอคายหนู ตายตอนไหนวะใครยิงวะ เรียบร้อย คาก็ปรับ damage นะครับ จากเท่าไหร่วะ80กว่าเอ้ยจาก80หรือ90เนี่ย <laughs> นี่ไงเจอคาผมนัดเดียวตายเป็นอะไรหนู พันผ้าของเรา ตายสิหนู ตายสิหนู สำหรับสไนพันผ้าของเรานี่ damage 90หน่วยนะ สไนไม้ธรรมดาก็ปรับยิงยากกันเนี่ยรู้เปล่าตัวเอง อ๋อตายไปซะแล้ว เฮ้ยสไนเปิดระเบิดเปิดพก ห้องแม่งแน่จริงวะหรือว่ามันลืมวะ
Double kill.
ออกมาออกมาออกมา
Triple kill.
ร้อย damage 160หน่วย ลบลบลบ79 ไม่เห็นพี่หรอกไอ้น้อง เรียบว่ะเรียบ เปลี่ยนแมกกาซีนสำรองเปลี่ยนหมดเลยดีกว่า จะหมดแล้วมันเหลือ4นัด
Chain killer.
ยิงไม่โดน ดีนะเราเร็วกว่า งั้นแตกครับผม เรียบร้อย ใครอยู่ข้างล่าง เรียบร้อยสิ รู้จัก DSR-1 ไหม ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเนี่ย
Chain killer.
<laughs> ไม่มีใครหลบได้วะ เรียบร้อย สวัสดี1ดาวอ๋อเขาทักผมเหรออ๋อสวัสดีครับใช่ไหมดูก่อนสวัสดีใครวะ อ๋อสวัสดีเราสวัสดีเรา สวัสดีครับผม มีคนจำแล้ว เจอกันก็ทักกันได้นะสำหรับใครที่เจอผมใน
Chain killer.
โอ้ผมลืมเปลี่ยนนะตอนผมตายผมลืมเปลี่ยนเป็นคานะเนี่ย หนึ่งตาหนึ่งกระบอก อุ้ย ไม่ตายวะ ต้องสองนัดโอ้ย จากสไนไม้ damage 90ไม้อีหนู กระสุนหมดวะ กระสุนพี่หมดเนาะใจเย็นใจเย็น โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย101ตัว DSR-1 นี่ เสียงกระสุนจะค่อนข้างเบานะครับ
Double kill.
ตับกระสุน
Triple kill.
อุ้ยแตก ถ้าใครอยากให้ตายชัวร์ๆต้อง ใส่หัวกระสุนเพิ่ม damage สักหน่อย แล้วก็ใส่ฉายา snipe นะครับ กระสุนหมดก่อน
Helmet protection.
เพราะว่าถึงแม้คาตัวเนี้ย damage มันจะปรับเป็น110ก็เหอะแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะยิงไม่ตายย้ำว่ามีโอกาสที่ยิงไม่ตายอยู่นะครับ บางทีเจอคนที่มันเกราะแบบ มีเกราะเลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนัดเดียวก็ไม่ตายนะต้องใส่ฉายาเพิ่ม แต่อันเนี้ยผมไม่ได้ใส่ฉายานะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่หัวกระสุน damage ด้วยนะครับ เหตุผลที่ไม่ใส่ฉายาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัว damage ของมันจริงๆว่าเนี่ย คือ damage ที่ปรับใหม่แล้ว ฉบับที่ แบบที่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
Headshot.
แตก โอ้ยผมลืมปรับเป็น snipe ไม้อะ ลืมปรับเป็น snipe 1,500ใส่กระสุนก่อน item เติมกระสุนผมก็หมดนะ item เปลี่ยนกระสุนผมอะ ก็เลยใส่กระสุนช้าหน่อย ปกติจะใส่กระสุนเร็ว อุ้ย เอาระเบิดไป เล่น snipe วะจะเปิดระเบิด <laughs> เท่ปะล่ะ snipe 1,500ผมถ้าเจอเลือดน้อยกับ นัดเดียวกับตายอยู่นะ เรียบร้อย ถ้าเราซูมรอนะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะยิงเขาได้เนี่ยมันจะเยอะ กระสุนหมดเดี๋ยวก่อน โอเค เอาระเบิดไป
Chain killer.
ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ย กระสุนหมด ยิงว่าวไป4นัด เอ้า ดีนะกระสุนมันเยอะเหลือ3นัด
Blue team win.
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย